ซึ่งหากว่าอเมริกานั้นแล่นเรือลงมาทางใต้แน่นอนพื้นที่ชายฝั่งของเยเมนก็จะเต็มไปด้วยกลุ่มของนักรบฮูติ ช่องแคบที่มันแคบที่สุดก็คือช่องแคบบับอันมันดะช่องแคบตรงนี้เราเรียกว่าน่าจะกลายเป็นทุ่งสังหารมันจะมีอาวุธอย่างหลากหลายมันก็ขึ้นอยู่กับว่าอเมริกานั้นจะแล่นเรือผ่านพื้นที่ตรงนี้หรือไม่แต่ถ้าดูจากสถานการณ์แล้วไม่น่าที่จะลงมา เพราะว่ากลุ่มฮูตินั้นมีการขู่เอาไว้แล้วหลังจากที่พวกเขาสอยโดรนและเจ้าโดรนลำดังกล่าวนั้นไม่ได้บินล่วงล้ำอาณาเขตน่านฟ้าของเยเมนด้วยซ้ำไป แค่พื้นที่สากลเพียงแต่ว่ากลุ่มฮูตีว่ามันมาสะกิดต่อมถึงแม้ว่ามันจะเป็นน่านฟ้าสากลก็ตามแต่แต่ก็ดูเหมือนว่าโดรนลำนี้มันเป็นภัยคุกคามสำหรับพวกเขาเขาเลยทำการสอย มันมีเหตุการณ์หนึ่งเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้หลังจากที่กองเรือบรรทุกเครื่องบินของอเมริกาแล้วก็ตามมาด้วยเรืออื่นๆก็กำลังมุ่งลงไปยังทางใต้ ก็จะแล่นผ่านในประเทศอียิปต์ต่อจากนั้นก็จะมีการเข้าสู่ในเขตของทะเลแดงและก็จะผ่านช่องแคบบับอันมันดะแล้วก็นำตัวเองไปสู่ในพื้นที่อาหรับ การมาสำหรับเรือบรรทุกเครื่องบินของอเมริกาครั้งนี้เรียกว่ามาจำนวนหลายลำเลย มีทั้งตั้งแต่เรือบรรทุกเครื่องบินเรือรบกึ่งน้ำแล้วก็มีเรื่องของเรือดำน้ำนอกจากนี้ก็จะมีพวกอากาศยานในรูปแบบต่างๆเช่นพวกโดรนหรือแม้แต่เครื่องบินทิ้งระเบิดเครื่องบินตรวจการก็ทำการบินผ่านพื้นที่ของทะเลแดง การมาของอเมริกาครั้งนี้ถ้าหากว่าเป็นฝั่งนักรบฮูติก็คงจะต้องอกสั่นขวัญแขวนกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ อันเนื่องมาจากว่าอเมริกานั้นเหมือนจะมีการกรีธาทัพยกกองเรือเข้ามาลงมาทางใต้ ซึ่งแน่นอนกลุ่มนักรบฮูติก็มีบทบาทสำคัญมีการประกาศสงครามกับอิสราเอลโดยการยิงโดรนและขีปนาวุธในรูปแบบต่างๆเข้าใส่อิสราเอลทางใต้ เหตุการณ์ดังกล่าวมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นกับการมาสำหรับเรือบรรทุกเครื่องบินของอเมริกาโดยเฉพาะกลุ่มฮูติรู้สึกว่าไม่สะทกสะท้านแล้วก็ไม่หวั่นไหวต่อกองทัพเรือของอเมริกา พวกเขาก็มีความเชื่อมั่นในคลังแสงของพวกเขาว่าสามารถที่จะมาต่อกรกับกองเรือบรรทุกของอเมริกาได้อันเป็นผลมาจากว่าเรือบรรทุกเครื่องบินเหล่านี้หรือจะเป็นพวกเรือรบกึ่งน้ำต่างๆมันจะต้องแล่นผ่านเยเมน ซึ่งเป็นพื้นที่การควบคุมของนักรบฮูติที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านทีนี้ช่องแคบสำคัญหนึ่งที่อเมริกาจะต้องทำการแล่นผ่านนั่นก็คือช่องแคบบับอันมันดะ มันเป็นช่องแคบที่แคบมากแล้วมันก็ตกอยู่ในพิสัยการทำการของพวกขีปนาวุธต่อต้านเรือรบของนักรบฮูติ ขีปนาวุธแบบนี้มันสามารถที่จะไปคุกคามกองเรือรบของอเมริกาได้แล้วถ้าหากว่ามันมีการยิงออกมาเป็นจำนวนที่มากมันก็สร้างความเสียหายให้แก่กองเรือบรรทุกเครื่องบินของอเมริกาได้เช่นเดียวกัน